เอาให้มันแบบสะบึ้มสะใจไปเลย <laughs> ต่อให้ย้อนเวลากลับไปยังไงก็เลือกหมอทีอยู่ดี คุณหมอเข้ามาเช็คอาการแพรทุกวันค่ะ ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล สวัสดีค่ะแพรค่ะทำโปรแกรมเสริมสะโพกที่บางกอกศัลยกรรมคลินิกมาได้ สาม ปีแล้วค่ะ แพรเลือกเสริมสะโพกด้วยการศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าแพรมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ได้ในระยะยาวมากกว่า มากกว่าฟิลเลอร์ มากกว่าการฉีดไขมัน มากกว่าสารเหลวนะคะ ซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยคืออันตรายมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละตอบโจทย์เราที่สุด เราค่อนข้าง obsess กับบ้านคิมคาร์ดาเชียนเนาะเราเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มากเกินแล้วก็ไม่น้อยเกินค่ะกำลัง perfect ดูดี แผลโอเคมากค่ะ แผลตรงกลางก้นกบนะคะ คุณหมอทำได้เนียบมาก มีความรู้สึกว่าการศัลยกรรมสะโพกอะค่ะ เราจะต้องดูดไขมันด้วยเราก็ฉีดไขมันด้วยเพื่อให้มีความ smooth มากขึ้น เป็นสิ่งที่แพรก็ request คุณหมอไปเองว่าเราขอทำให้มัน แอล เอส ด้วย แล้วก็เอาไขมันนะคะมาเสริมตรงสะโพกเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกในการ consult คุยกับคุณหมออะค่ะ ใช้เวลานานมาก คือเราถามคุณหมอตอบจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราได้ทุกคำตอบทุกคำสงสัยที่เราอยากจะรู้ บอกเลยว่าสะโพกใหญ่ชีวิตเปลี่ยนค่ะ เตรียมรับมือให้ดีค่ะ เพราะว่าจะมีแฟนมากกว่าหนึ่งคน